วันนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ใน Minecraft เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะครับ วันนี้เราอยู่ใน gorebox กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่านะครับผมครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ gorebox ธรรมดานะครับผมครั้งนี้มันจะเป็น Gorecraft ผมก็นึกอะไรดีๆออกนะครับผมอยากเปลี่ยนให้ gorebox กลายเป็น Minecraft นะครับผมซึ่งเหตุผลที่ผมจะเปลี่ยนมันทำไมเนี่ยเหรอ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเกมมันเนี่ยมันเหลี่ยมเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่า Minecraft มันเหลี่ยมกว่านะ ไม่มีใครเหลี่ยมสู้มันได้แล้วนะ และในตอนนี้นะครับผมก็ได้ลง Texture Pack มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมลงเข้าไปใน gorebox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> เฮ้ๆเรามาดูกันว่ามันจะ work ไหมนะครับ ตอนนี้ผมเข้าเกมมาแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามัน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ผมบินดูทั่ว map แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็น Minecraft ตรงไหนเลยนะครับ ผมยังรู้สึกว่ามันยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักอย่างเลย โอเคครับ ผมก็โง่เองนะครับผม จริง ๆ มันต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับผม experimental texture pack ตรงนี้นะครับ เราต้องติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ติ๊กที่ texture pack มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ โอเค ผมโง่เอง ผมกด apply มันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าพื้นมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ นี่ เฮ้ย นี่มัน Minecraft ดีๆ นี่เอง ตอนนี้ผมเข้าเกมมาแล้วนะครับผมเข้ามาหน้ามันก็หันมองฟ้าอย่างนี้เลยนะครับ อาจจะคิดถึงคนบนฟ้ามั้ง ผมจะทำการเริ่มมองพื้นข้างล่างเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไหม หนึ่ง สอง สาม โอ้ โอ้ในที่สุด มันก็เป็น Minecraft สักทีนะครับ ตอนนี้ โอ้โห นี่ไงบล็อกดินบล็อกหญ้า ว้าว เรามาเดินสำรวจกันดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เรามาเข้ามาดูในบ้านหน่อยดิ ผมจำได้ว่าไออพาร์ตเมนต์หลังนี้มันเป็นอิฐนะครับ นี่ครับมันเป็นอิฐใน Minecraft เลย โอ้โห เจ๋งว่ะ นี่ผมลบประตูทิ้งแม่งเลยเขาไม่เปิดกันนะครับ ลบทิ้งอย่างเดียว บนพื้นข้างบนตึกตรงนี้ก็จะเป็นหินนะครับ นี่ หินแบบว่าหินเขาเรียกว่าหินอะไรนะ ผมลืมนะ หินแบบ smooth อะโอเค ตอนนี้ทุกพื้นที่มันเป็นหญ้าแบบ Minecraft หมดเลยนะครับ โอ้โห รู้สึกว่ารถมันไม่ค่อยเข้ากับเกมเท่าไหร่เลย <laughs> รถมันเป็นรถแบบธรรมดานะครับ มันเป็นรถแบบไม่ใช่รถเหลี่ยมๆอะนะเพราะผมเห็น Minecraft แล้วนะผมก็คิดถึงชิบหายเลยนะผมอยากกลับไปเล่นว่ะไหนๆมันก็เป็น Minecraft แล้วลองต่อยต้นไม้เล่นๆดูดิ อ้อ ต่อยกี่ชาติมันจะพังเนี่ยโอเค ผมก็ได้โหลด map มันมานะครับผม map ที่เขาทำมาเป็นแบบ Minecraft สำเร็จรูปเลยนะครับ ไม่ต้องลง texture pack หาอะไรทางนั้นนะครับ map มันชื่อว่า Village นะครับผมเป็นพวกหมู่บ้าน NPC แน่นอนเลย โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในMinecraft แท้ๆเลยนะครับ <gasps> Oh my god ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน NPC นะครับ ตอนนี้ไม่มีใครเลย แม่งโคตรเหงาเลยร้างชิบหายเลยตอนนี้ ผมเดินมาคนเดียวผมยังหลอนเลยนะครับ พูดตรงๆนะพี่เข้ามาดูในบ้านกันหน่อยมีกล่องให้เก็บโอ้โหเตียงก็ไม่มีเลยฮัลโหลพวกนายไปไหนกันหมดน่ะ หายกันหมดเลย ทิ้งบ้านร้างซะแล้ว โอ้โห ไอตรงนั้นมันก็ขึ้นเถาวัลย์นะครับ โอ้โห บ้านร้าง ต่อยบ้านพังได้ไหม ไม่ได้ <laughs> นี่นะครับผม นี่คือผลของการที่คุณวางบล็อกแล้วมันทับซ้อนกันนะครับ แล้วไม่ได้วางให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นภาพกระพริบกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ ถ้าใครเคยใช้โปรแกรมสร้างเกมก็จะรู้ดีเลยนะครับว่าถ้าวางบล็อกแล้วเหมือน layer มันเกินมานิดนึงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันจะกระพริบแบบดีนะครับนึกภาพออกไหมครับ นี่ครับแม่น้ำ เฮ้ย มันเป็นแม่น้ำจริงๆนะครับ มันไม่ใช่แม่น้ำหลอกนะครับ แต่ว่า เหมือนมันเอาแค่ภาพ PNG มาแปะนะครับ <laughs> แล้วมันก็เอาน้ำของ gorebox มาใส่ไว้ใต้นี้นะครับ ผมรู้เลยนี่ดูนี่นะครับผมดำไปก็รู้เลยว่าเป็นน้ำของ gorebox นะครับที่เอามาใส่ก็คือเอา texture มาปิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาน้ำใน gorebox มาใส่ไว้ใต้ตรงนี้นะครับ นี่ครับผมจะช่วยให้น้ำมันดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมเอาปลาไปใส่แม่งเลย <laughs> นี่เอาปลาไปว่ายในน้ำเลยนี่ โอ้โหโอ้โห ไม่ไหวแล้วเห็นแล้วกูอยากกินว่ะ กูกดกินแม่งเลย <laughs> กินใต้น้ำเรามาดูกันนะครับผมว่าเราสามารถทำลายบ้านทิ้งได้ไหมนะครับ แต่ว่าทำไม RPG กูเป็นสีดำนี้วะ มันกลายเป็น black RPG แล้วนะตอนเนี้ย <laughs> ผมจะลองยิงดูลูกหนึ่งนะครับ เอาบ้านเล็กก่อนแล้วกันนี่ โอ้โห ไม่สะทกสะท้านเลย แล้วตรงนี้ล่ะ ยิงในทุ่งนาแม่งเลย นี่ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ยิงบ้านหลังนี้เลยแล้วกัน บ้านหินเนี่ย นี่ โอ้โห ไม่เป็นอะไรเลยเว้ย ผมได้ทำการเสกซอมบี้มานะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับบรรยากาศที่นี่ดีนะครับ คือแม่งมาเต็มเชียร์มันวิ่งโคตรเร็วเลยกูไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ warp เข้าไปในบ้านแม่งเลยนะครับ นี่ โอเค warp มาเลย โอเคครับ ถ้าเป็นปกติใน Minecraft นะครับ ซอมบี้มันจะทำลายประตูบ้านนะครับ แต่นี่มันทำหาอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้แม่งโอเค มาต่อยกับกูสักหมัดไหมฮะนี่เอาไงฮะตีตัวให้เลยให้หมดตี้อ่ะ มาดีมาดี ผมไม่ไหวแล้ว ผมโดนมันตบต่อยมานานแสนนาน จริงระเบิดแม่ง ตายคาน้ำโอ้โหภาพสูงเราเปลี่ยน map กันดีกว่านะครับ คือไอ้ map เมื่อกี้มันเหงาเกินไปนะครับ แม่งบ้านร้าง <laughs> ไม่มีใครเลย โอเคผมเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้มีโอ้ นี่ใครวะเนี่ยไอ้ Discord ใครวะเนี่ยไอชิบหายของคน UK นะถ้าใครอยาก add เขาก็ add ไปนะนี่ <laughs> 7236 แล้วกูจะ add ไปทำเพื่ออะไรวะ ผมคิดว่าคงจะเป็น Discord ของคนสร้าง map นะครับผมก็ไม่ต้อง add ไปจะดีกว่านะครับผมว่านะ <laughs> ก็ปล่อยเขาไปเถอะ คือผมไม่เข้าใจนะ ผมอยากรู้ว่าทำไมพวกคนยูเครนคนรัสเซียนี่แหละชอบรถถังกันจริงๆเลยนะ <laughs> ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> สงสัย DNA เมื่อปี 1940 มันสูงนะครับ <laughs> อย่าบอกนะว่าแบบนี้แม่งก็เหงาอีกแล้วเฮ้ย อะไรนั่น นั่นมัน diamond นี่นะ เราไปขุด diamond กันดีกว่าโอ้โห ทำซะกูหลอนเลยนะ มึงเป็นภาพ PNG ที่มากเลย เอาซะกูตกใจเลย ต่อยแม่งแล้วอย่ารับเปิดนะเว้ย เจอเพชรนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็เจอเพชรแล้วนะครับตอนนี้รวย เดี๋ยวผมเสกที่ขุดมาแล้ว จังหวะนี้แหละ ขุดแม่งเลยนี่นี่ ขุด กูขุดหมด ที่ขุดหินมันจะขุดเข้ายังไงวะ แม่งต้องที่ขุดเหล็กดิโธ่เอ้ย มันทำไมทำอย่างนี้กับ กูวะจะไปทำอย่างนี้กับ เห็นเพชรแล้วไม่ได้ครอบครองมันรู้สึกหงุดหงิดไงไม่รู้นะ แม่ง เฮ้ย ผมอยากรู้จริงโซนนี้มันคืออะไร มันคือโซนบล็อกทั้งหลายนะครับผม เฮ้ย บล็อกลาวาด้วย เดินไปชนกูจะเจ็บไหมเนี่ย โอเค ไม่เจ็บนะ อุ้ย มันเป็นบล็อกที่ขยับได้นะครับ มันสามารถขยับได้ไม่ใช่ฉากนะครับ ไม่ใช่ฉาก เราดึงเล่นเลย อุ้ย โอเค ผมรู้แล้ว ผมจะเอาบล็อกมาต่อ นี่กูรู้แล้ว กูจะเล่นอะไร รู้แล้ว กูจะเล่นอะไร นี่ คลิกขวา นี่ผมรู้แล้ว ผมจะเล่นอะไรดี โอเค วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ บล็อกต่อไปเลย นี่ โอเค อันนี้ต่อด้วย ไออันนี้เลย นี่เรียบร้อย <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย ผมพยายามจะสร้างต้นไม้นะครับผม แต่ว่าบล็อกมันไม่พอนะครับ ไอประตูเปิดได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนมันจับได้นะ ไหนลองดิ โอเค มันไม่เปิดประตูแล้ว มันโยน มันแค่ผลักประตูทิ้งนะ เฮ้ย นี่ไง diamond ในเมื่อมันขยับได้แล้ว ลองขุดดู ชาตินี้กูจะได้ diamond ไหมเนี่ย โซนนี้คือโซน โอ้โห ดูก็รู้ว่าคืออะไร ถ้าเราลงไปจะเป็นยังไง อาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะ นี่ โอ้โห เนี่ยคิดจะหลอกกันหน้าดื้อๆอย่างนี้ไม่ได้นะ ไหนลองดำลงไปดิ มีอะไรปะโอ้โห กูดำลงไปกูเจอ <laughs> โอ้โห เห็นดวงจันทร์เลย และนี่ก็คือประตูวาร์ปไปนรกนะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นประตูโง่ๆตั้งโชว์โง่ๆไว้แบบนี้แหละครับ มันคงไม่มีอะไรหรอกนะ ดู ผมยืนรอเป็น10ชาติมันก็ไม่วาร์ปให้หรอกนะ เราอยู่ที่ทะเลทรายกันแล้วตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย หน้ามันประตูอะไรอีกวะเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปดูดิ โอเค ไม่มีอะไร เดินชนต้นกระบองเพชรจะเจ็บไหม ไม่เจ็บ โอเค ไม่ work สักอย่าง จะลองปรับไปตอนกลางคืนดูนะครับ อยากรู้ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เลย มันกลางคืน ฮะ นี่1 ทุ่ม แล้วนี่ท้องฟ้าแบบ <laughs> สรุปคือ2 ทุ่มที่ Gorebox มันเท่ากับตอนเย็นเหรอ โอเค ผมต้องปรับมาสักเที่ยงคืนนะครับ มันถึงจะดูมืดนะ มืดช้าจริงๆเลยโลกแห่งนี้ แม่งบรรยากาศแม่งวังเวงน่ากลัวชิบหาย หันหลังไปเจอ Herobrine เหี้ยอะไรนะ เอ้ย ตัวเหี้ยอะไรนะ อ๋อ โอเคครับ มันคือหญ้านะ อย่าหลอนไปเองนะ บรรยากาศมันวังเวงนะครับ นึกถึงบุคคลปริศนาบางคนที่หายไปใน Minecraft นะครับ บุคคลปริศนาคนนี้เขาตาขาวๆนะครับ เขาจะชอบแอบมองเราอยู่ไกลๆนะครับ เวลาเราขุดเหมืองนะครับ คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับ เวลาขุดเหมืองใน Minecraft นะครับ มันจะชอบมีเสียง sound หลอนๆเด้งเข้ามานะครับ ก็นะครับ ระวังตัวให้ดีนะครับ หันหลังไปคุณอาจจะเจอชายปริศนาคนหนึ่งคนนั้นก็ได้นะครับ ระวังตัวไว้ดีๆนะ โอเค ตอนนี้ผมโคตรกาวเลย อย่าไปเชื่อผมมากนะ <laughs> ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยเจอ Herobrine เลยนะ ผมพูดตรงๆนะ อย่าไปคิดมากนะ แต่มันก็อาจจะมีจริงก็ได้นะ ระวังตัวไว้ที่ดีนะ ถ้าไม่กดไลค์และกด Subscribe อาจจะเจอ Herobrine ตอนเล่น Minecraft ก็เป็นได้นะ ระวังตัวไว้ดีๆนะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เราไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ